มาเริ่มต้นที่อะไรง่ายๆกันก่อน คุณมีเวลา ห้า วินาทีเพื่อดูว่ามีใครซ่อนอยู่หลังเส้นเหล่านี้ ฮู้ฮู้นกฮูกยังไงล่ะ แล้วนี่ล่ะ ลองดูดีๆนะ คุณมองเห็นเสือหรือเปล่า มาดูภาพลวงตานี้กัน หากคุณเหนื่อยที่จะหรี่ตามอง ให้ลองส่ายหัวดูนะ การส่ายหัวได้ผลนะเนี่ย มันคือหมีตัวใหญ่ แล้วคุณเห็นอะไรในภาพนี้ล่ะ เป็นเต่าทะเลที่สวยงามจริงๆ คุณต้องมองเห็นมันแน่ๆ ใครซ่อนอยู่ในภาพนี้นะ ว่าแล้วเชียว กบไง มาดูที่ภาพนี้บ้าง ลองขยับภาพไปมาหากคุณรู้สึกไม่อยากส่ายหัวอีกต่อไปแล้ว ได้ผลมันคือยีราฟยังไงล่ะ แล้วภาพนี้ล่ะ มีปลามากมายในทะเล แต่ในภาพนี้มีตัวเดียวนะ มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ แล้วภาพนี้ล่ะ คุณเห็นอะไร ม้าลายไง ต่อไปเลย ภาพนี้คุณสามารถใช้กลยุทธ์อื่นๆได้นะ อย่างการซูมออกไง แมวตัวนี้มีสไตล์จริงๆ คุณสามารถลองใช้กลยุทธ์ที่แล้วกับภาพนี้ได้นะ มันได้ผลไหม ถ้าใช่ คุณต้องเห็นและตอบว่ากระรอกแน่ๆ มาเพิ่มระดับให้ยากขึ้นกันดีกว่า แล้วดูกันว่าคุณเห็นหมายเลขที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดไหม เอาล่ะ มันคือหกสี่เก้า คุณตอบถูกไหม ภาพต่อไปเลย หมายเลขที่ซ่อนอยู่คือ เก้าศูนย์สาม ผมแน่ใจว่าคุณต้องตอบได้แน่ๆ ไปต่อกันเลย คุณจำทริคซูมออกได้ไหม แค่พูดลอยๆนะ ตอบได้ง่ายๆเลยล่ะว่ามันคือศูนย์ศูนย์หก แล้วภาพนี้ล่ะ เดาออกไหมมันคือสี่แปดแปดไงแล้วอันนี้ล่ะ สองสองหกไงบิงโก แล้วภาพนี้ยากกว่าภาพที่ผ่านมามันมีตัวเลขถึงสี่ตัวเลยนะ มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละที่ตอบหนึ่งสองสี่ศูนย์ได้ นี่คือการทดสอบใหม่สำหรับคุณคุณหาได้ไหมว่าใครซ่อนอยู่ที่นี่คราวนี้คุณไม่ต้องหรี่ตามองก็ได้ มีนกซ่อนอยู่ในหิมะไง นี่เป็นเพียงแค่อุ่นเครื่องเท่านั้นแล้วภาพนี้ล่ะ นั่นไงล่ะนกแก้วสีเขียวแสนสวยซ่อนอยู่ในป่า คุณคิดว่าคุณสามารถเล่นเป็นนักสืบและหาสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ในภาพนี้ได้เจอหรือเปล่า มันคือไพก้าน้อยแสนน่ารักมันอาศัยอยู่ในภูเขาในเอเชียและอเมริกาเหนือ ภาพนี้ดูเหมือนหนองน้ำสีเขียวที่ไม่มีอะไร บางทีคุณอาจจะหาเจอก็ได้ นั่นไงมีจระเข้ตัวหนึ่งเนียนไปกับทัศนียภาพสีเขียวล่ะ โอเคภาพต่อไปดูเหมือนพื้นที่กว้างๆโล่งๆที่ไม่มีอะไรหรือเปล่านะ มีเสือชีต้าไงแล้วมันอาจจะหายไปในพริบตาได้เลยเพราะมันเป็นสัตว์บกที่เร็วที่สุดในโลก มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะมีตัวอะไรซ่อนอยู่ในนี้กัน คุณหาเหยี่ยวราตรีตัวจิ๋วเจอไหมนกตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องเทคนิคการบินที่เหมือนค้างคาวล่ะ เอาล่ะตัวต่อไปเลย มีคางคกสามตัวพรางตัวอยู่ในป่าใบไม้ร่วงเหล่านี้ ถึงเวลาดื่มกาแฟกันแล้วเอาสักถ้วยหนึ่งไหม คุณจะเอาไปดื่มก็ได้นะตราบใดที่คุณไม่แคร์เต่าทองน่ารักที่ซ่อนตัวอยู่ในเมล็ดกาแฟเหล่านี้ ภาพต่อไปคุณเห็นตัวอะไรบ้างไหม ระวังหน่อย มีเสือดาวอยู่ใกล้ๆ มันเป็นแมวตัวใหญ่ที่เดาทางยากที่สุดเลย ดังนั้นคุณไม่มีทางรู้ว่ามันคิดอะไรอยู่ อีกหนึ่งภาพยากๆสำหรับคุณ บางทีการหรี่ตามองอาจจะช่วยได้นะ เย้ เจอแล้ว มันคือกระรอกดินที่นั่งอยู่บนโขดหิน พร้อมสำหรับภาพนี้หรือยัง ลองดูใกล้ๆสิ มันคือครอบครัวลิงที่ให้ความอบอุ่นในฤดูหนาว ลองดูผีเสื้อที่สวยงามเหล่านี้สิ คุณรู้ไหมว่ามันมีสีอะไรบ้าง มันง่ายมากเลย ทั้งหมดเป็นเฉดสีเบจเหมือนกัน เส้นลายสีสว่างหลายๆสีนั้นทำให้สมองของคุณเชื่อว่าผีเสื้อมีสีที่ต่างกันทั้งหมด นี่เป็นอีกหนึ่งภาพลวงตาที่สีสันสดใส ลองจ้องไปที่จุดสีขาวตรงกลางสีเหล่านี้ดู สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้ให้จ้องที่จุดสีขาวต่อไป คุณเห็นรอบๆซีดจางลงไหม และตอนนี้ให้ละสายตาจากจุดนั้น ลายทางนั้นกลายเป็นสีขาวและเทา นั่นแหละคือการที่สมองและดวงตากำลังหลอกคุณอยู่ อันนี้สนุกเลยล่ะจะบอกให้ ให้จ้องที่นกในขณะที่ผมกำลังนับหนึ่ง วินาทีที่ผมพูดว่าหนึ่ง ให้เลื่อนตาของคุณขึ้นไปที่เพดานอย่างรวดเร็ว และกระพริบตาหลายๆครั้ง แล้วคุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น ลองดูนะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้กระพริบตา คุณเห็นนกตัวเดียวกันหรือนกที่มีสีต่างกันล่ะ แต่ไม่ว่ายังไง มันก็ยังต้องอยู่ตรงนั้นนะ คุณเห็นสัตว์ในภาพนี้กี่ตัว และคำตอบที่ถูกต้องคือหนึ่ง ล้อเล่นนะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น หากมองใกล้ๆ คุณจะเห็นสุนัข งู ช้าง กิ้งก่า นาก และนกนางนวล ซึ่งมีทั้งหมดหกตัว ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะ ไปกันต่อ ลองมองภาพลวงตานี้ใกล้ๆดู คุณเห็นอะไร หากคุณเห็นทะเลสาบและภูเขา แสดงว่าคุณเป็นพวกยึดถือความเป็นจริงที่ชอบตั้งเป้าหมายและบรรลุมันทีละขั้น หากคุณเห็นเป็นอีกอย่างหนึ่งและรู้ว่ามันคือหัวสุนัข แสดงว่าคุณมีความคิดสร้างสรรค์มากๆ และมักจะเลือกโลกแฟนตาซีของคุณมากกว่าโลกแห่งความจริง แล้วภาพนี้ล่ะ หากคุณเห็นแมวสองตัวกำลังหนุงหนิงกัน คุณเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวและโรแมนติกที่มองคนอื่นในแง่ดีอยู่เสมอ แถมยังหาเพื่อนใหม่ได้อย่างง่ายดายด้วย หากคุณเห็นแมวป่ากลับหัว แสดงว่าคุณเป็นคนทะเยอทะยานและเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ คุณเปี่ยมไปด้วยพลังงานและใช้มันทำให้คนอื่นฟังและไว้วางใจในตัวคุณ อะไรที่ดึงดูดในสายตาคุณ หากคุณเห็นช้างก่อน คุณเป็นคนที่มีเหตุผลที่แสวงหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับทุกสิ่ง คุณชอบทำตามแผนและไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์เลยล่ะ หากคุณเห็นเป็นหงส์แสดงว่าคุณใช้สัญชาตญาณและชอบผจญภัย คุณสนุกกับการลองสิ่งใหม่ๆ และชอบความเสี่ยงทั้งน้อยและมาก ภาพนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ แต่มันเป็นภาพดวงตาจำได้ไหม หากคุณเห็นหัวเสือในภาพนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่เป็นมิตรและเป็นกันเองสุดๆ คุณรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นมากกว่าอยู่คนเดียว หากคุณเห็นเสือสามตัวในทันที คุณรู้สึกดีที่รายล้อมไปด้วยคนอื่น แต่จะมีประสิทธิผลมากที่สุดด้วยตัวคุณเอง คุณไม่เคยรู้สึกเบื่อเมื่ออยู่คนเดียว เพราะคุณมีสถานการณ์ต่างๆที่คิดอยู่ในหัวของตัวเองอยู่เสมอ